ถูกใจครับนี่ครับสวัสดีครับยังไงครับยังขยับมาไกลตัดสินใจโยกเท้าซ้ายมาแล้วเท้าขวานี่เลยโอ้โอ้โอ้ ตรงจุดพอดีนะครับดูได้ไงหนุ่มหลองเราปวดด้วยนะแถวนี้ครับพัน
คือตอนเนี้ยมัน สถานที่เนี่ย ทางนู้นน่ะมันเป็นสถานที่เช่า
ค่ะ
นะฮะทางเจ้าของเก่าเนี่ยเขาเช่าอยู่
ค่ะ
เนาะ ตอนนี้ผมมีคุยกับทางผู้เช่าไปแล้วว่า
ค่ะ
ให้เขาไปคุย เพราะว่าข่าวมันออกมา
ค่ะค่ะใช่ใช่
ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะว่าปิดกิจการเนี่ยแต่จริงๆแล้วคือเป็นการที่
อืม
หยุดด้วยมาตรการของรัฐ
ค่ะ
เนาะเราก็ต้องพัก เพราะว่ามันไม่มี นักท่องเที่ยวอยู่แล้ว
อันนี้เรายืนยันใช่ไหมคะว่าสวนเสือก็ยังจะเป็นแลนด์มาร์คของศรีราชาไปอีก
ใช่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 เพราะว่าผู้เช่าเนี่ยตอนเนี้ยอาจจะ เออ
เขาจะเช่าต่อไหมคะ
เขาอาจจะถอยอะ เนาะแต่นี้เรากำลังดูมาตรการของเรา
อืม
เพราะว่าทางสวนเสือกับศรีราชาฟาร์มที่เนี่ยมันเป็นที่เดียวกันเจ้าของ
ค่ะ ค่ะ
นะครับทีนี้ว่า ทางนู้น
เขาเช่าอยู่
เขาเช่าอยู่แต่นี้คนเช่าเนี่ยอาจจะ สู้ไม่ไหว เพราะว่าโดนโควิดเข้าไป 2-3 รอบนี้ก็ ปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดเขาก็เลยไม่ไหวแต่มีการพูดคุยกันแล้วมีการพูด
อย่างตอนโควิดทั้งสามระลอกเนี่ยนักท่องเที่ยวเราถ้าพูดเป็นกลุ่มจีนเนี่ยเราหายไปกี่เปอร์เซ็นต์
หายหมดเลย
เป็นศูนย์
100% เลยเพราะว่ายังไงก็เข้ามาไม่ได้
เลยนะ ค่ะ
ทีนี้ว่านักท่องเที่ยวของคนไทยเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่า มันทำงานกันเป็นจันทร์ถึงศุกร์อยู่แล้ว
ค่ะ
ฉะนั้น การที่คนไทยจะมาเที่ยวเนี่ยก็ต้องเป็นวันหยุด
อืม
อย่างเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรพวกนี้ส่วนทัวร์ที่เข้ามาเนี่ย เขามาเที่ยวเขาสามารถที่จะเที่ยวกับเราได้ทุกวันอยู่แล้วเขาไม่มีวันหยุดใช่ไหมจันทร์อังคารวันธรรมดาเนี่ยเขาเข้ามาได้
อืม แล้วในช่วงที่เราปิดบริการเนี่ยอย่างพนักงานแล้วก็สัตว์ต่างๆที่อยู่ในการดูแลนี่เราดูแลกันยังไง
ก็ยังต้องพนักงานที่ดูแลเรื่องสัตว์ก็ยังต้องดูแลอยู่
ค่ะ
เราก็ยังให้อาหารอยู่
ค่ะแล้วพนักงานทั่วไป
แต่เพียงแต่ว่าพนักงานทั่วไปที่ขายตั๋ว เป็นพนักงานต้อนรับอะไรเนี่ยเราก็คงจะต้อง หยุดพักชั่วคราวอย่างเงี้ย
แล้วเราจะมีการอย่างที่เรื่องค่าเยียวยาความ
ต้องถามผู้เช่า
อ๋อ
อันนั้นเป็นการดูแลของผู้เช่าที่เขาจะต้องดูแลแต่ว่าพวกสัตว์เนี่ยไม่มีปัญหา
อืมก็ยังไม่
เพราะเราได้คุยกับผู้เช่าแล้วว่าคุณต้องให้อาหารของเขา
อ๋อ
ต้องมีคนดูแล
สมมุติว่าเขาเลิก
เลิกกิจการสมมติ
เลิกเช่าเรา สัตว์ในสวนทั้งหมดก็ ตกอยู่กับของเราหรือของเขา
แล้วสัตว์เป็นของทางนี้อยู่แล้ว
อ๋อของเราอยู่แล้ว
ของเราอยู่แล้ว
ถ้าอย่างในกรณีที่มีการเลิกเช่าเราจะดูแลต่อเพื่อให้เป็นสวนเสือต่อไปไหมอะ
ทีนี้ ใช่ใช่ใช่ก็ตอนนี้ทีมที่บริหารของศรีราชาฟาร์มตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ว่าเราจะทำยังไงอาจจะต้องมีการ ปรับปรุง
อืม
อาจจะต้อง renovate สวนเสือใหม่อาจจะเป็น
ถ้า
new สวนเสือ
ถ้าจะต้องมีการ renovate มันจะต้องมีการปิดไหมคะหรือว่าก็เปิดไป
ต้องปิดปรับปรุง
ต้องปิด
ต้องปิดปรับปรุงต้องปิดปรับยังจะเช่ากัน
เพียง ตอนนี้เรายืนยันได้ว่ากระแสปิดไม่มีแค
ไม่มีไม่มีไม่มี
่ตามมาตรการรัฐ
ไม่มีครับ
ถึงเขาเลิก